Mari-P Channel วุ่นรักนักเย็บตอนที่1ผู้หญิงคนนั้นเล็กกว่านี้ อีผู้ชายเฮงซวย ไอ้สารเลว เสียงย่านข้างของหญิงสาวที่นั่งกระดกเครื่องดื่มอยู่คนเดียวในซุ้มยาดอง ดวงตาที่ชุ่มไปด้วยน้ำตาบอกเธอว่าร้าวรานในใจเพียงใด เอ้ยทำใจเถอะวะไอ้ลินิน ไอ้สองมันไปดีแล้ว ไปดีกับผีนะสิ มันไปอยู่กับชู้ จับได้คาหนังคาเขาเลยนะป้า มันอีอ๋อกับเด็กฝึกงานในร้านทุกวันเลย เรียกป้าเดี๋ยวกูตีปากเลย ไปดีของกูคือไปจากมึง เลิกมาเนียนแดกยามะม่วงกูได้แล้ว แดกกับแก้มมากกว่ายาดองอีก ลินินลืมมันไปเถอะนะคนที่ทิ้งยังไงมันก็ทิ้ง เจ๊สาวสวยเจ้าของร้านยาดอง เดินมานั่งข้างลินินเพื่อปลอบประโลมคนอกหักให้รู้สึกดีขึ้น ถ้าฉันให้มันเอา มันจะยังอยู่กับฉันไหม แกก็เสียตัวฟรีไง ผู้ชายอย่างไอ้สองมันคุ้มค่า ให้แกเอาสิ่งไปแลกหรือวะ ไม่เห็นจะหล่อจะดีตรงไหน เสือกเหี้ยอีก แล้วไม่ต้องรีบกลับไปดูแลหลานหรือไง มันทำไมมานั่งเมาอย่างนี้ได้นะ ไอ้พี่ชายฉันมันก็เลว หายหัว ทิ้งหลานไว้ให้ฉันเลี้ยงตั้ง2 คน ไม่คิดว่าฉันเงินเดือนเท่าไหร่อ่ะช่างเถอะ เจ๊ขายยาดองเซ็นไว้ก่อนนะ เงินเดือนออกแล้วจะมาจ่าย เฮ้ยอีนี่เซ็นอะไร นี่เพิ่งจะวันที่3เงินเดือนหมดแล้วเหรอ น่าสมเพชจริงเลยนะชีวิตเนี่ย ไม่ได้หมด แต่ชีฟองมันให้เงินวันละ150อะชีวิตทำงานมีหลานเหมือนมีแม่เลยอะ ฉันไปนะเซ็นไว้ก่อน เดี๋ยวค่อยกลับมาจ่าย เสียงยานคางของคนที่เมาทำให้เจ๊เจ้าของร้านยาดองต้องรีบไล่คนที่เซ็นค่ายาดอง ตั้งแต่ต้นเดือนให้ไปได้แล้ว นางนี่ เหล้ากินไม่ถึงแบน กินยำมะม่วงไปแล้ว3 จาน น้อยนี่มันกินกะเอาอิ่มเลยสิ ลินินเอ้ย ลินินหญิงสาววัย 23 ปีถูกแฟนที่คบกันมา6 เดือนนอกใจไปคบกับเด็กฝึกงาน เธอจับได้เพราะไปที่บ้านของแฟนหนุ่มและทั้งคู่กำลังสานสัมพันธ์รักกันอยู่มันทำให้เธอตัดสินใจที่จะเลิกตั้งแต่วันนั้น แต่เพราะว่าทำงานอยู่ด้วยกันก็เลยต้องเจอคนรักเก่ากับแฟนใหม่ที่พอดรักกันอยู่ทุกวันทุกเวลา ไอ้ชาติหมาคำดูไม่มีหางก็เอาหมดหรือไง ลินินปาดน้ำตาขนาดขับรถจักรยานยนต์กลับบ้านความมืดมิดของทางที่กลับบ้านมันช่างน่ากลัวมีเพียงไฟจากหน้ารถเท่านั้นที่ส่องให้เห็นทางแต่จู่ๆรถของเธอก็ชนเข้ากับอะไรบางอย่างที่ตัดหน้ารถของเธอที่ขับมาด้วยความเร็วจนกระเด็นออกไปไกลรถที่เสียหลักถลายไปตามทางทำให้ตัวของลินินเจ็บไปไม่น้อยเธอค่อยๆใช้แขน ยันตัวขึ้นมาจากพื้นเฮ้ยชนอะไรวะ หมาหรือเปล่าเมื่อกี้ตัวใหญ่กว่าหมาแน่ เอาซะสางเลยตายไปเนี่ยเธอเดินไปดูก้อนดำๆที่นอนอยู่ที่พื้นที่ตอนนี้มีเลือดออกมาจนเต็มหัวไปหมด ที่เธอรู้ไม่ใช่เพราะว่าเธอเห็นเพราะมันมืดมากแต่เพราะว่าเธอสัมผัสได้ถึงของเหลว เอ้ยแค่มอเตอร์ไซค์ชนถึงกับตายเลยเหรอหนีดีกว่าไม่มีใครรู้หรอกนะที่นี่ไม่มีกล้องวงจรปิดสักหน่อย เธอทิ้งร่างของคนที่เธอชนเอาไว้กับพื้นณที่เดิมจุดเดิมเพื่อที่เธอจะหนีแต่ร่างของคนเจ็บกลับคว้าหมับที่ข้อมือของเธอเอาไว้ เอ้ยขอโทษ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 นะฉันจะทำบุญไปให้ ฉันไม่ได้อยากทำให้คุณต้องตายสักหน่อยอ่ะคุณพุ่งมาตัดหน้ารถฉันเองนะ เธอพร่ำพูดพร้อมกับยกมือขึ้นมาพนมไหว้ที่ความกลัวแต่ลมหายใจหนักๆจากความเจ็บปวดมาทำให้เธอรู้ว่าชายหนุ่มยังไม่ตาย เธอตัดสินใจพาร่างที่โชกเลือดซ้อนท้ายมอเตอร์ไซค์ กลับมาที่บ้านด้วยร่างผู้ชายกำยำมีเหรอที่เธอจะยกไหวการลากก็เลยเกิดขึ้นการลากแขนคนเจ็บด้วยความทรหดทำให้หัวของคนที่โดนลากกระแทกกับพื้นซ้ำแล้วซ้ำเล่า เกิดเป็นคนสวยแล้วใจดีทำไมถึงได้ลำบากแบบนี้นะ กว่าจะเอาตัวผู้ชายคนนั้นขึ้นรถมาได้ก็ทุลักทุเลแถมยังเหนื่อยจนแทบหมดแรงการขับรถโดยมีลมหายใจของผู้ชายตัวโตเต็มวัยที่หายใจรดต้นคออยู่ แถมเธอยังต้องจับแขนคนเจ็บให้กอดเธออยู่ตลอดเวลาเพราะร่างที่ไร้สติ จะได้ไม่ตกลงสู่พื้นมันแสนจะทุลักทุเลเหลือเกินปลายทางที่เธอจะไปมันคือโรงพยาบาลเหรอ <laughs> ไม่ใช่แต่เป็นทางเข้าชุมชนแออัด เธอนั้นเรียกมันว่าบ้าน ด้านลินิน ชีฟองคอตตอนมาช่วยกันหน่อยได้ไหม ฉันตะโกนเรียกหลานๆมาช่วยยกไอ้ตัวหนักอึ้งเข้าไปในบ้าน นี่มันอะไรอ่ะโชคเลือดแบบนี้ทำไมถึงไม่พาไปโรงพยาบาล ชีฟองเด็กอายุ14 ขวบที่ทำตัวเหมือนแม่ฉันไปทุกวันทำถึงเหตุผลงี่เง่าที่ตัวเธอเองก็รู้ดีอยู่แล้ว ก็เพราะว่าไม่มีตังค์อะที่ฟองให้น้าไปมันแค่วันละ150 บาทเองนะ คอตตอนเด็กชายจ้ำม่ำวัย6 ขวบที่แก่แดดแก่ลมรู้ดีไปหมดทุกอย่างสองคนนี้เป็นหลานของฉันเองลูกของพี่ชายงี่เง่าที่หายไปแล้วทิ้งหลานเอาไว้ให้ฉันเลี้ยง เมื่อพาร่างของชายแปลกหน้าเข้ามาในบ้าน ฉันก็จัดการทำแผลตามยถากรรม ฉันชนคุณ ฉันก็ช่วยคุณได้แค่นี้แหละ ฉันเช็ดคราบเลือดที่ไหลตามหัวไปหมด เปลืองน้ำเกลือชะมัด เลือดจะไหลเยอะขนาดนั้น ฉันถอดชุดคลุมตัวนอกของเขาออกถึงได้รู้ว่า ไอ้นี่มันคนรวยแน่ๆ เพราะมันใส่เสื้อยี่ห้อชาแนลไง ถ้างั้นก็ช่วยเอาไว้เพื่อรีดไถเงินได้ดิ ชีฟอง เอาเสื้อมันไปซัก แล้วก็เอาไปขาย แบบนี้ดีมะ ฉันจับคนเจ็บถอดเสื้อและทิ้งร่างที่เจ็บลงเตียงเหมือนเดิม โถโถ ก็ฉันมัวแต่หลงไหลได้ปลื้มไปกับของแบรนด์เนมที่จะช่วยให้บ้านเรา มีเงินกินจนถึงสิ้นเดือน ทำแบบนี้ได้ยังไง มันของเขานะ ถ้าเขาตื่นมาแล้วถามหาล่ะ ชีฟองรีบค้าน นั่นสิ ฉันจะโดนข้อหาลูดทรัพย์ได้นะ งั้นก็เราก็เก็บเอาไว้ก่อน ถ้ามันไม่ถามก็ขายไปเลย เอาไปซักแล้วไปนอนกันได้แล้ว พรุ่งนี้ต้องไปโรงเรียนนะ ตรงนี้อาดูเอง เอาน้องไปอาบน้ำนอนได้แล้วดึกขนาดนี้ เด็กนอนดึกมันจะเรียนไม่รู้เรื่องนะ ฉันไล่หลานๆให้ไปนอนได้แล้ว แค่คนเจ็บฉันดูแลเองก็ได้ ถ้าหลานตื่นสายไปโรงเรียนไม่ได้ มันจะแย่เอา ฉันมองจนหลานๆเดินขึ้นบันได ขึ้นไปบนบ้าน ก็จะมาสนใจคนที่นอนอยู่ที่โซฟาตัวเก่า ฉันดึงร่างหนาที่ไร้สติขึ้นมา เพราะจะพันแผลที่หัว แต่เพราะว่าเขาไม่มีสติและไม่มีหลักที่มั่น มาทำให้ใบหน้าของเขานั้นทิ่มลงที่นมของฉันเลย อีไอ้นี่นี่ อย่ามาหายใจรดนมคนอื่นได้ไหม ฉันผลักหัวของมันออก แต่มันกลับตกลงมาใส่นมฉันอีกแล้ว ตบสักทีดีไหมเนี่ย เอาเถอะ เขาสลบอยู่นี่ จะยอมให้ก็ได้ ฉันพันแผลที่หัวของเขาเสร็จ แล้วก็ทิ้งเขานอนไปแบบนั้นแหละ ว่าแต่สูงจังเลยนะ เขาสูงขนาดนี้ ขาที่ยาวและยื่นออกมาจากโซฟาเลยแฮะ เอ้ย เข็มขัด ดอเช่กับปาน่าดีจีดีจี ไอ้นี่มันต้องรวยมากแน่เลยอ่ะ อันนี้ก็ขายได้ ค่าช่วย อันนี้ฉันขอแล้วกันนะ อันนี้ฉันได้แล้วก็จะได้ค่าไฟค่าน้ำค่าบ้าน ฉันพยายามจะถอดเข็มขัดเส้นสวยออกมาจากเอวของคนที่เจ็บ แต่มันถอดยากมาก เพราะมันเป็นหัวเข็มขัดแบบที่ต้องดึงเข้าหาตัว คนที่ใส่เท่านั้นที่จะแกะได้สะดวก แกะยากจังวะ ออกสิออกสิ ค่าน้ำค่าไฟตลอด1 ปีของฉัน เฮ้ย ฉันพยายามจะดึงหัวเข็มขัด แต่มันแน่นขึ้นไปเรื่อยๆ แน่นขึ้นอีก ฉันพยายามอยู่นานแต่ต้องตกใจ เพราะมือของเจ้าของเข็มขัดคว้าหมับเข้าที่มือของฉัน ตาตีๆมองฉันอย่างไม่พอใจนัก ก็จะกระชากแขนของฉันครั้งเดียว ถลาทับลงบนตัวเขาเลย โอ๊ย จะปั้มฉันเหรอ ที่นี่ที่ไหน เสียงที่แหบพร่าของคนที่ตื่นมันทำให้ฉันตกใจ ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ได้ปล้ำนะคุณโดนรถชนที่ไหนก็ไม่รู้ฉันเลยเก็บคุณมาจากพื้นแล้วก็ทำแผลให้อ่ะฉันเห็นคุณนอนไม่สบายก็เลยจะช่วยปลดเข็มขัดให้ด้วย เฮ้ยแถอะไรของฉันจะให้พูดว่าจะเอาเข็มขัดของเขาไปขายก็ไม่ได้ไม่งั้นตำรวจได้ถามหาแน่ ช่วยฉันแล้วฉันเป็นใคร คำถามแปลกๆที่ดังจากผู้ชายตรงหน้าทำให้ฉันงวยงงไปด้วย คุณไม่รู้ว่าตัวเองเป็นใครแล้วฉันจะรู้ได้ยังไงเล่า ไหนๆคุณก็ฟื้นแล้วกลับบ้านไปเถอะนะ <laughs> บ้านของฉันอยู่ที่ไหน ทำไมในหัวของฉันถึงไม่มีอะไรเลย เอาฉันไม่เกี่ยวนะ ว่าแต่ถ้าจำไม่ได้เสื้อชาแนลก็เป็นของฉันสินะ อุ๊ย แบบนี้หาเรื่องเอาเข็มขัดไปขายด้วยดีไหมนะ ฉันจะไปรู้เหรอฉันชื่อลินินน่ะเป็นคนที่ช่วยคุณไว้จะตอบแทนยังไง ตอบแทนอะไรเธอกำลังลูดซับฉัน เมื่อกี้จะถอดเข็มขัดของฉันอยู่เลย เธอถอดไม่ออกเพราะไม่เคยใช้เข็มขัดแบบผู้ชายใช่ไหมล่ะ แล้วสภาพบ้านนี่ก็อย่างกระต๊อบคงจนสินะ เฮ้ย ไอ้นี่น่าไล่ให้ไปตายข้างนอกจริงๆเลย ไหนบอกจำไม่ได้ไง ไม่รู้สิฉันก็พูดตามสิ่งที่เห็นน่ะ ปวดหัว ห้องนอนอยู่ไหนฉันจะขอค้างคืน เฮ้ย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 น้อยน้อยหน่อยจะค้างคืนก็ต้องนอนตรงนี้ เฮ้ยนั่นมันห้องนอนของฉันจะไปนอนห้องฉันได้ยังไง ไม่ได้ข้างบนมีแต่ห้องของฉันกับหลานคุณจะนอนก็ต้องนอนตรงนี้ จริงๆแล้วเธอชนฉันใช่ไหมล่ะ เธอชนฉันจนจำอะไรไม่ได้ยังกล้ามาห้ามอีกเหรอ ฉันอยากจะนอนบนเตียงนุ่มๆเพื่อให้สมองมันได้ฟื้นฟูเต็มที่พรุ่งนี้ฉันอาจจะจำได้ก็ได้ ใครบอกว่าฉันชนคุณ ไม่ใช่สักหน่อย เอ้ยรู้ได้ยังไงอะเฮ้ย ตัวเหม็นเหล้าหึงแบบเนี้ยเมาแล้วขับแถมชนคนจนบาดเจ็บโทษหนักนะ ไปนอนเถอะฉันไม่ทำอะไรเธอหรอกนะ เจ็บไปทั้งตัวทำไหวได้ยังไง มาเร็วๆมาพยุงฉันหน่อย อย่าให้ฉันต้องไปแจ้งตำรวจว่าคุณอะไรนะลินินขับรถชนเลยนะ ไอ้นี่มันไม่น่าคบเลยอะฉันไปพยุงคนที่เจ็บขึ้นมาบนบ้านไม้สองชั้น โดยมีคนที่เจ็บชี้นิ้วสั่งไม่หยุด ไม่น่าช่วยเลย น่าจะปล่อยตายไปเลยถ้าจะถึกแบบนี้ พรุ่งนี้ก็กลับบ้านคุณไปได้แล้วนะ บ้านเหรอ บ้านฉันอยู่ที่ไหน จำอะไรไม่ได้เลย จำหน้าตัวเองไม่ได้ด้วยซ้ำว่าเป็นยังไง เอ้ย ไอ้นี่อาการหนัก ฉันพาคนเจ็บเข้าไปในห้องเพื่อส่องกระจก เขายืนมองกระจกอย่างพิจารณา อะไร จำอะไรได้บ้างหรือเหรอ จำอะไรได้บ้างแล้วเหรอคุณ คนอะไรโคตรหล่อเลย แต่ผ้าพันแผล นี่พันห่วยจังเลยนะ คนที่ยังส่องกระจกมองซ้ายมองขวา มันเจ็บจริงไหมวะ แล้วแผลเต็มตัวแบบเนี้ย ไม่รู้สึกระบมบ้างเหรอ ฉันมีแค่แผลถลอกฉันยังเจ็บจนระบมเลย <laughs> แถมยังหลงตัวเองขั้นสุดซะด้วย ฉันไม่ตลกด้วยหรอกนะ ให้นอนสักคืน แล้วพรุ่งนี้ก็ไล่ไปก็แล้วกัน ยังไงฉันก็ได้เสื้อมาแล้ว อย่างต่ำๆก็ต้องมีขายได้ 2,000 ถึง 30,000 หรือไม่ก็ไปถึง 40,000 แลกกับการนอนสักคืนก็คงไม่แย่ คุณจะนอนก็นอนนะ ฉันจะไปนอนกับหลาน ฉันบอกคนที่ยังส่องกระจกก็จะหยิบผ้าขนหนู และเสื้อผ้าไปอาบน้ำ ไม่อาบชีฟองไม่ให้นอนด้วยแน่ เหม็นเหล้าแบบนี้ ฉันไปจัดการอาบน้ำแต่งตัวใส่ชุดนอนพร้อม ชุดนอนกระโปรงสีขาวที่ซื้อมาตอนลดราคา มันทำให้ฉันมองดูตัวเองในบ้านที่ตอนนี้มีผู้ชาย นอนอยู่ในห้องนอนของฉัน มันควรจะมิดชิดกว่านี้ไหม ถ้ามันมาปล้ำฉันกับหลานล่ะ ฉันจะต้องต่อสู้ใส่กางเกงดีกว่า ฉันเดินเข้ามาในห้องก็เจอคนเจ็บนั่งกอดอก นั่งนิ่ง ไม่ขยับ จะเข้าไปหยิบชุดนอนชุดใหม่ เขาก็ยังไม่ขยับ อะไรอะ คิดอะไรชั่วร้ายหรือเปล่า ฉันพยายามเดินเข้าไปอย่างระวังตัว นี่ เธอคิดว่าฉันมีเมียไหม เฮ้ย แล้วฉันจะไปรู้คุณไหม ฉันเหมือนรู้สึกว่าฉันมีผู้หญิงคนหนึ่งในความทรงจำ ผู้หญิงแบบนี้ แล้วเขาก็ใช้ปลายนิ้วแปลกๆชี้มาที่ฉัน ตลกหรือไง ฉันไม่รู้จักเขาแน่ เราเพิ่งรู้จักกัน อย่ามาโมเมนะ ยังไม่ทันที่จะสิ้นประโยคดีคนตัวใหญ่มากๆ ก็เดินเข้ามาหาฉันแล้วมับ มือใหญ่จับเข้าที่หน้าอกของฉันทั้งสองข้างเลย ไม่ใช่จริงๆด้วย ของผู้หญิงคนนั้นต้องเล็กกว่านี้ อย่ามาจับหน้าอกของผู้หญิงมั่วๆสิ ฉันจัดการตบไอ้คนงี่เง่าที่อยู่ๆก็มาจับหน้าอกของฉันแบบไม่ได้ตั้งตัว แถมประเคนหมัดและมือใส่ชุดใหญ่ ฉันจะต้องไล่ไอ้นี่ออกไปในวันพรุ่งนี้ให้ได้เลย ไอ้ตาตีเอ้ย อะไรเล่าแค่จับเองไม่เสียหายสักหน่อย อีกด้าน คุณอินครับ ไม่เจอตัวมันเลยครับ เจอแต่ซากรถ มันน่าจะมีคนช่วยไปได้ จะเอายังไงต่อดีครับ คนทั้งคนมันหายไปได้ยังไง รถซอยเปลี่ยวแบบนั้นใครมันจะเข้ามาช่วยได้ เอาเถอะช่าง พรุ่งนี้ คุณนายเจ้าขาจะเข้ามานั่งเก้าอี้ประธานชั่วคราวคือเราทำอะไรอีกอาจจะโดนจับได้ ไปหาตัวมันให้เจอแบบเงียบๆแล้วเก็บมันเลย มันรู้ความลับที่เรายักยอกเงินบริษัทเราอาจจะติดคุกหัวโตได้นะ ครับคุณอิน โปรดติดตามตอนต่อไป เปิดเรื่องมาก็เจอความวุ่นวายแล้วล่ะค่ะผู้มาความจำเสื่อมแบบนี้แล้วเรื่องราวจะเป็นยังไงจะจำได้หรือเปล่าและจะกลับมาสู่อ้อมอกของครอบครัวได้หรือไม่คุณผู้ฟังคิดเห็นยังไงกับตอนนี้อย่าลืมเม้นบอกแอดหน่อยนะสุดท้ายนี้แล้วถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กระดิ่งติ๊งติ๊งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ด้วยนะคะขอบคุณค่ะ